ค่ะหวัดดีค่ะ ทองยุ่น อุดม มื้อนี้ได้มาเบิงป่าข้าวโพดที่ใส่โสมแดงเพิ่นบอกว่างามงามงามอีหลีใบทอฝ่ามือเนี่ยบ่เสียภาพมาเบิ่งเด้อค่ะว่าค่ะ ว่า อ่าข้าวโพดอยู่หน้าสวนอ้อยอยู
เนินทนอ้อ่ย
เนิ่นเนิ่นเนิ่น
ใส่นะสาระลำดวนงามขนาดไหนมาเลยค่ะ
เนิ่นสวนอ้อยเนิ่นสวนอ้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ซื้ออีหยังเนาะละบ้านอีหยังค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
โอ้
ซื้อน้อยซื้อน้อย
ผม วิชัยเปรมวินัยครับ บ้านเนินสวนอ้อยตำบลสลามด่วนครับ
จังหวัด
จังหวัดสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับ
อืม
เอ่อมื้อนี้ก็เพิ่นได้มาเบิ่งปลากระโพดน้ำครับปลากระโพดที่ฉีดโสมแดงครับ
งามคักบ่พี่น้องงามบ่
งามคักบ่พี่น้อง
อืม
ผมว่างามอยู่เด้
งามคัก
ใส่โสมแดง
ฉีดโสมแดง
เลย
โสมแดงโซ่แน่ฉีดตรง
นี่นี่สวมแดง
เนี่ยโสมแดง
ไหนแน่
เด้อนี่ล่ะสวมแดง
นี่ครับเนี่ย สอง
ว้าเอา
นี่นี่
อย่างนี่ครับ
ไปใกล้ๆ
นี่นี่
สองอย่าง
กันเนี่ยค่ะอ่ะอ่ะอ่ะค่ะ
นี่นี่นี่ นี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่งามคัก
เนี่ยสม อย่าว่าเที่ยวจะปาก
ฉีดจั่งใดล่ะ
ขี่จังไดล่ะ
เอ่อ อัตราใส่กับบ่หลายครับบ่เปลืองครับ
พูดหันไปพูด
เอ่อนี่ อันนี้มีซ้อนน้อยๆอยู่นี่ซ้อนหนึ่งต่อน้ำยี่สิบลิตรครับซ้อนเดียว แล้วก็อันอันนี้สองซ้อนครับ ตัวนี้สองซ้อนก็บวกเข้าไปครับ
อืม
อ่ายี่สิบลิตรหรือยี่สิบห้าลิตรก็ได้ครับ ครับ
จักไร่เนี่ย
ข้าวโพดอยู่นี่สองไร่ครับสองไร่สองโลครับ ข้าวโพดสองสีครับ
จักเดือนแล้วค่ะอายุของข้าวโพดนี่
ข้าวโพดนี่ผมที่ยี่สิบห้าครับสองเดือนกว่า
มื้อนี้ก็วัน
ได้เดือน ได้เดือนหามือ
ๆเออได้ได้เดือนกว่าๆ
โอ้
เดือนกว่าๆ
ใบทอฝ่ามือคือว่าอีหลีตัว
เดือนหามือ
อืม
ละเบิ่งในเปียงพุ่นน่ะ
เออ เออฝ่ามือคักๆนี่แหล้วงามดีคัก
นี่ดีดีงามงามอยู่ครับงามงามอยู่
อืม
โอ้ยโสมแดงผู้ใดต้องการก็บอกเด้อคันสิสนใจเด้อ
ใครสนใจก็ โทรมานะครับ
พี่
ฝาก ฝากบอกพี่น้องแหน่ทางบ้านแหน่
เออ ฝากฝากฝากบอกพี่น้องเนี่ยโสมแดงนี่
ฝากบอกพี่น้องเด้อทุกๆคน
มัน บ่มีพิษสารพิษต่อร่างกายเฮาครับ
ดีอีหลี
พี่ขี่จักเทื่อแล้วค่ะเนี่ย
มันเป็น ชีวภาพ
ขี่จักเทื่อแล้วค่ะเนี่ย
อันนี้ขีดตีเทื่อแล้วครับตีหนเนี่ย ขีดตีหน
อืม
เอ้ามันคือเป็นนอคือนอใหม่แต่อีหยังล่ะเนี่ย
หันหน้าไปพุ่น
มันงามจัดครับ มันงามจัด
เอา
งามออกนอ
ตาย
อืม
ออกนอปะ
มัน
สุเทียเคยมีน้องสิบ่นี่
นออ้อยเลย โอ้ยตะขีดอ้อยงาม
ก็บ่เห็นมีหลายเลยครับ
ออกนอคักเลย
บ่บ่บ่ค่อยออกดอกนี่มันฉีดสมแดงมันก็งามออก
ข้าวโพดยังออกนอคิดเบิ่งดู
พี่
งาม
อืม
เสียไว้หรือพี่เสียเอาออกเนี่ยเนี่ย
ขนาดใดนี่ ดีขนาดใด
เอาออกครับเอาออก
อืม
โสมแดงนี่ดีจริงๆดีอีหลีพี่น้อง
พอออกเดี๋ยวมันจะบ่เป็นฝัก
ตาย
เดี๋ยวเอาเอาออกไปสอง สองสองปิกอัพเลยครับนอมันนี่
อืม
เอาไปใส่ค่ะ
เอาไปให้งัวครับไปให้งัว
โอ้
เอาไว้เด้อเดี๋ยวพักมันสิบ่ใหญ่บ่ใหญ่
เอาไว้บ่ได้ครับ เดี๋ยวมันบ่เป็นฝัก
มันงามโพด
เอาคือกล้าไปงัวบ่ย้านงัวตายบ่ครับ
บ่บ่ตายครับบ่ตายครับ
เพราะ
เพราะมันเป็นโสมแดงบ่มีสารพิษครับบ่มีสารเคมีครับ
อืม
ครับ
โอ้สวรรค์แต่ว่า
งัวก็แซ่บปานนังนะครับ
โอ้
อืม
แต่ก่อนที่
แซ่บนี่คือหยังครับ
แต่ก่อนที่ไม่ได้ใช้โสมแดงมันมีหน่อแบบนี้ไหมคะพี่ขอถามหน่อย
อร่อย
มันก็มีครับแต่บ่หลายครับ
บ่หลาย
ครับ
ป๊าด
อันนี้มันหลาย ประทับใจครับประทับใจครับดี
โอ้ก็ว่า
คะแนนเต็มคะแนนเต็มร้อยให้
ดีดี คะแนนเต็มร้อยให้ เต็มร้อยเลยครับ
โอ
สุดยอด้เลยค่ะโสมแดง
เต็มร้อยเลยครับ
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จนใครรู้จักเรา
ผู้ใดจากเขา
คนนั้นโชคดี
ผู้นั้นโชคดี โอ้
โอ้ เย้
เยี่ยม
เยี่ยม
โอ้สุดยอดจริง
มึงได้
เรา